สมัยนี้การกู้เงินมันก็มีขั้นตอนที่ง่ายขึ้นมากๆแถมมีระบบที่ล้ำกว่า เพราะว่าสามารถจะยืมเงินระหว่างกันได้แล้ว คือทำได้ง่ายนั่นแหละ สะดวกปลอดภัยทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน เอาเป็นว่ามันทันสมัยกว่า แล้วก็ คนหลายๆคนก็อาจจะลืมในเรื่องของการกู้เงินนอกระบบไปเลย เพราะว่าคุณสามารถจะยืมเงินได้แล้ว ผ่านระบบแอปพลิเคชัน Netify บริษัท Netify เขาเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อระบบ Peer-to-Peer Lending หรือว่าเป็นระบบยืมเงินระหว่างกันนั่นแหละ ถือว่าเป็นรายแรกในประเทศไทยเลยนะ ที่ได้รับการอนุญาตจากคลังแล้วก็จากธนาคารแห่งประเทศไทย ถ้าคุณจะขอสินเชื่อจากเขาเนี่ยทำได้หลากหลายช่องทาง ผ่านเว็บไซต์ก็ได้หรือไม่ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน StockLend Netify มา โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS อีกด้วย Netify เขามีสินเชื่อที่มีชื่อว่า Share Loan แต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อสินเชื่อ มาเป็น Stock by Netify แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อสินเชื่อ แต่เชื่อไหมว่าในเรื่องของความง่ายก็ง่ายกว่าธนาคารหลายเท่าเหมือนกัน เพราะว่าเขาสามารถจะอนุมัติได้เนี่ย ในหนึ่งวันทำการ แถมมีขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะทำผ่านแอปพลิเคชันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Share Loan เองเนี่ยเขาเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ด้วย ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปใช้จ่ายอะไร เขาไม่ได้สนใจเลย และเขาก็สามารถจะให้คุณขอสินเชื่อได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาท ไปจนถึง ห้าแสน บาท ขอได้เยอะ เชื่อไหมว่า ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยก็ดูเยอะมากแล้ว แต่เขาจะค่อนข้างจะฟิกนะ ในเรื่องของการผ่อน คุณสามารถจะผ่อนให้จบภายในแค่หนึ่งปีแค่นั้น ถามว่าการจะกู้เงิน Share Loan ในระบบ Netify เนี่ยมันจะเป็นยังไง ในเมื่อ Netify เป็นการกู้ยืมเงินระหว่างกัน ฉะนั้นชัดเจนว่าจะต้องมีผู้กู้กับผู้ให้กู้ ฉะนั้นคนที่เป็นผู้กู้นะ คุณจะต้องส่งรายงานเครดิต แล้วก็ส่ง credit score ให้กับผู้ให้กู้เขาดูด้วย ฉะนั้นชัดเจนเลยว่าเขาจะดูบูโรก่อน แล้วจะมีการจับคู่ในระบบแบบอัตโนมัติหนึ่งวันทำการเนี่ยมีโอกาส ถามว่าคุณก็จะได้จับคู่กับคนที่ จะให้เงินคุณกู้นั่นแหละ หนึ่งวันถ้าเกิดว่าคุณยังหาคู่ไม่ได้จับคู่ไม่ได้จริงๆระบบก็จะทิ้งให้คุณรอไปก่อนอีกสิบวัน ระบบจะจับคู่ให้กับคุณใหม่ และถ้าเกิดว่าเกินสิบวันไปแล้วคุณยังหาคู่ไม่ได้ ระบบจะยกเลิกการขอสินเชื่อของคุณโดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นผู้โชคดี หาคู่ได้แล้วจับคู่ได้แล้ว เวลาจะคืนคุณสำคัญมากเลยนะ คุณจะต้องคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ย ให้มันตรงครบตามสัญญา ในจุดนี้ การที่คุณอยากจะคืนเงินก่อนครบกำหนด คุณไม่สามารถทำได้ด้วยนะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป คุณสามารถจะขอกู้ได้ด้วย รวมไปถึงคุณก็สามารถจะเป็นผู้ให้กู้หรือว่าผู้ที่จะกู้เงินก็ได้ คุณอยากได้บทบาทไหน แต่ถ้าคุณจะเป็นผู้กู้ รู้ไหมว่าคุณจะต้องมีบัญชีหลักทรัพย์ มีหุ้นกับ NetDeFi แล้วก็หุ้นตัวนั้นแหละ จะเป็นตัวกำหนดเป็นตัวใช้ในหลักประกันเงินที่คุณจะได้ คุณจะต้องแนบใบรายงานบูโรมาให้เขาดูนะ สามเดือนล่าสุดเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้ให้กู้ คุณก็สามารถจะทำได้นะ ถ้าคุณเป็นผู้กู้อยู่ตอนนี้ คุณส่งคืนให้หมด และคุณก็มาเป็นผู้ให้กู้ก็ได้ คุณก็จะได้รับส่วนต่างส่วนดอกเบี้ย ได้รับผลประโยชน์เท่าเทียมกัน ใครก็ตามที่อยากจะกู้เงิน ให้คุณคิดซะก่อนว่า กู้มาแล้วต้องรับผิดชอบได้ อย่าปล่อยให้เป็นเป็นหนี้เสีย เพราะตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ความมั่นคงในการเงินของคุณรวมไปถึงความน่าเชื่อถือในตัวของคุณเนี่ย มันจะหายไป